สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่ที่ช่อง Premium Used Car By Ae Bangyai นะครับ และก็เหมือนกับเช่นทุกคลิปนะครับ ตอนนี้ผมได้นั่งอยู่ที่เต็นท์คุณหญิง สาขากาญจนาภิเษก จากคลิปที่แล้วนะครับ EP แรก ผมได้นำเสนอเจ้า Mercedes-Benz C350e AMG Dynamic โฉม W205 คันนี้ไปนะครับคร่าวๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อกันนะครับในเรื่องของสเปคนะครับ และรายละเอียดต่างๆของตัวรถนะครับเต็นท์คุณหญิงเนี่ยนะครับ รถทุกคันที่เราจัดจำหน่ายนะครับ จะต้องเป็นรถที่ออกจากศูนย์ที่ถูกแต่งตั้งอย่างเป็นทางการนะครับ ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นรถ Mercedes นะครับ ก็จะเป็นรถจากศูนย์เบนซ์เท่านั้นนะครับ BMW หรือ Porsche นะครับ พวกเนี้ยนะครับ ส่วนใหญ่เราจะซื้อแต่รถศูนย์เท่านั้นนะครับ ถามว่าทำไมต้องซื้อแต่รถศูนย์นะครับ เราสามารถตรวจสอบ ตรวจเช็คประวัติของรถได้นะครับ เพื่อเป็นการคัดกรองให้ลูกค้า ข้อที่2นะครับในภายภาคหน้าหากคุณต้องการเปลี่ยนรถคันใหม่นะครับ คุณจะนำคันนี้ไปขายต่อ มันก็จะขายได้ง่าย เพราะเดี๋ยวนี้ grey market นะเต็นท์ส่วนใหญ่ไม่รับซื้อนะฮะรถทุกรุ่นของทาง Mercedes นะครับจะมีเอกลักษณ์นะครับการออกแบบรถนะครับมาในสไตล์และทิศทางเดียวกัน บุคลิกของรถนะครับมันจะเหมือนกันนะครับดีไซน์ด้านหน้ามาเหมือนกับ Shark Nose นะครับไม่ว่าจะเป็น C Class ที่จอดอยู่หน้า หรือ A Class ที่จอดอยู่ ด้านนู้นข้างๆรถเชฟโรเลตสีแดงนะครับ เห็นไหมมันคล้ายกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกสเปคของ C350e คันนี้กันต่อนะครับ เป็นหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof คือหลังคากระจกเต็มบานนั่นเอง ซึ่งถ้าเป็นตัวโฉมเก่า W205 เนี่ยจะเป็นแค่ซันรูฟนะครับ ด้วยเจ้ารถคันนี้นะครับเป็นรถแบบ Plug-in Hybrid นะครับ รถคันนี้สามารถเสียบชาร์จไฟได้นะครับผมที่แล้วอ่ะมันได้แค่เสียบชาร์จไฟ AC ก็คือสามารถเสียบชาร์จได้แค่ที่บ้านนะครับ ก็จะใช้ระยะเวลาชาร์จ ถึงประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะครับ แต่คันนี้นะครับทาง Mercedes-Benz ได้ใส่ระบบชาร์จเป็น DC มาให้ด้วยนะครับ DC ก็คือชาร์จเร็วนะครับ คุณสามารถชาร์จได้ที่ตามสถานีชาร์จทั่วไปไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันอะไรนะมันจะรวดเร็วขึ้นนะครับ และคันนี้นะครับเมื่อคุณชาร์จ แบตเตอรี่ครบ 100%นะครับ สามารถวิ่งได้ระยะทาง เอาแบบวิ่งไฟฟ้า pure นะ วิ่งได้ถึง 100 กิโลเมตรนะครับ กันสะเทือนนะครับ ด้านหลังจะเป็นถุงลมเนาะด้านหน้าเป็นโช้คไฟฟ้านะฮะเพราะฉะนั้นมันจะได้ความ นุ่มนวลเวลาขับขี่ ระบบปลดล็อกนะครับของ Mercedes-Benz คันนี้เป็นระบบ Keyless Go ทั้ง 4 บานนะครับ เพียงแค่คุณมีกุญแจนะครับอยู่ที่ตัวเดินเข้ามาข้างๆรถ เอามือสัมผัสไปที่ มือจับประตู รถก็สามารถปลดล็อกให้คุณโดยอัตโนมัตินะครับ กระจกมองข้างที่ให้มานะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถ พร้อมระบบ blind spot นะครับ หรือระบบเตือนจุดอับทางสายตานั่นเอง คันนี้ยังมี lane keeping ด้วยนะครับ เตือนให้รถอยู่ในเลนนะฮะทาง Mercedes-Benz ให้เป็นหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof มา ตอนนี้ผมอยู่ทางด้านหลังเจ้า Mercedes-Benz คันนี้แล้วนะครับ ดูดีไซน์ของเขาค่อนข้างสวยเลยนะครับ ไฟเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ พร้อมด้วยสัญลักษณ์ C350e นะครับด้านหลัง ฝาท้ายนะครับของเขาเป็นระบบ ไฟฟ้านะครับ มีระบบ Hand Free Access นะครับ คุณสามารถเปิดได้โดยไม่ต้องสัมผัสรถนะครับ เพียงแค่ใช้เท้านะครับ ยื่นเข้าไป หลังกันชนหลังนะครับ ตรงจุดไหนก็ได้นะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดให้คุณโดยอัตโนมัติ และยังมี อะไรตุ่มเขาเรียกว่าตุ่มที่สามารถเปิดด้วยมือได้นะครับเพียงกดตรงนี้มันก็เปิดเลยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยตรงนี้ก็เปิดได้นะครับ คันนี้นะครับอยู่ในตระกูลของ AMG นะครับ เพราะฉะนั้น part หรือชุดแต่งรอบคันก็จะเป็น AMG ลายนะฮะอย่างตัวนี้นะครับ diffuser ด้านล่างนะ เป็นสีดำด้านนะครับ ออกมาเป็นท่อคู่เลยนะครับ ห้องโดยสารที่ตกแต่งแบบใหม่นะครับ ตกแต่งแบบ AMG Interior เบาะเป็นเบาะสปอร์ตนะครับนะผมพาท่านผู้ชมเข้ามาดูทางด้านในของ Mercedes-Benz คันนี้แล้วนะครับ ถ้าใครเคยเห็นตัว รุ่นก่อนหน้านี้ จะสังเกตได้เลยว่ามันมีความแตกต่างแบบชัดเจนมากค่อนข้างมากเลย ถือว่าได้เปลี่ยนใหม่หมดทั้งคันนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบใหม่นะครับ จะเป็น AMG Steering Wheel นะครับ ก้านคู่ ท้ายตัด จอทางฝั่งผู้ขับขี่ก็จะเป็นจอ LED นะครับขนาด 11.6 นิ้วนะครับ แสดงผลทุกอย่างบนจอนี้ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ระบบนำทาง และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสเปคคร่าวๆที่ผมได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เพื่อเป็นตัวเลือกในการประกอบการตัดสินใจนะครับ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ถ้าเกิดผมบอกสเปครถทั้งหมดเนี่ยผมใช้เวลา 2 ชั่วโมงก็ไม่พอครับเพราะออปชั่นมันอัดแน่นจริงๆนะครับ เรามาลุยกันเรื่องราคาเลยแล้วกันนะครับ ย้ำอีกทีนะคันนี้นะครับคือ Mercedes-Benz C350e AMG Dynamic นะครับ ปี 2023 นะครับ หรือที่เรียกในรุ่นว่า W206 นะครับ รถคันนี้ออกจากศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์นะ ย้ำอีกทีว่าราคาป้ายแดง 3,390,000 นะครับ ตอนนี้รถคันนี้เลขไมล์ที่ 29,000 กิโลเท่านั้น warranty ศูนย์ยังอยู่นะครับ2ล้านกับ 90,000 บาทครับ สนใจนะครับอยากทราบรายละเอียดนะครับ หรือต้องสงสัยตรงไหนนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ผมเอนะครับ 0954574828 นะครับ หรืออยากเข้ามาดูรถก่อนมาทดลองขับครับ ยินดีครับ เข้ามาหาผมได้ที่เต็นท์คุณหญิงเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ